สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนกสุรพรพายเพชร ชื่อเล่นชื่อน้องเอลซ่าค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนอนุบาลวัดนางนอง โหดร้ายจริงๆ ทำไมถึงยิงพยอง จึงกับน้องไม่พูดจา พี่สัญจรร่อนเร่มา น้องยังอุตส่าห์ให้พัก กาย บ้านน้องเคยนอนพี่เคยพักผ่อนกับสาว ก่อนใครเขา ไม่เยื่อใย น้องเปิดแย้มโรงแรมใจ พักพิงอิงไหล กลับลืมเลือน ดูหรือหน้ามนทำให้น้องมนใจมอง จากกับน้องเพียงชั่วเดือน ลืมคู่ชีวิตทำบิดเบือน เสียแรงเป็นเพื่อนในเรือน ใจ ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักโสดรักแซมรักแรมไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรมสุดจะตรม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรง ในห้องหัวใจ น้องเคยให้พี่ค้างแรมรักโสดรักแสบรักแล้วไม่เหลือเยื่อใย สุดจะตรมสุดจะตรม รักลมละลายขอปิดประตูใจ ไม่ให้มีใคร มาค้าง แรม ขอบคุณค่ะ